ไม่ไปไปมาไป แหม มาแล้วเพื่อน
ตัวอะไรไปสี่สาม
ทันเฟสเออทันเฟสครับทันเฟสครับมาดิครับ
เด็กช่วยงั้น
มาดิรอบ
น้องเกิดหน้าโดม
เกิดหน้าโรงพยาบาลเลย ใกล้ๆโดมอ่ะ เล่นไหนดีวะ
เขาฮันเกิดพระแม่
พระแม่งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านเล็กดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าเว้ย
ระวังเขาเดินไปโซนกำแพงแตกอะพี่ ไอไอจุกอินฟี
อีฟรีโอเค
ใช่ระวังห้องใต้ดินอยู่บ้านเล็ก
สบายผมวางของเล่นไว้แล้ว
หัวใจไม่เต้นแถวน้องนะโดมอะเงียบเต๊ะเงียบเต๊ะ
เงียบกิ๊บเหมือนกัน น่าจะไล่เพื่อนแล้วรอบนี้เราจะไป first blood เว้ยนั่นกวางป่า เออหวดไปเว้ยไม่โดน ปีนด้วยปีนด้วยใช่
กวางว่ะเขาจะดึงพี่ว่ะร่อนอะ
อ่าล่อนปุ๊บจะดึงปั๊บล่อนปั๊บจะดึงปุ๊บ
ตอนตอนจะร่อนก็กดกดไหมพี่ว่าเราจะร่อน
ต้องกดครับกด spacebar เราไม่รอมาเล่นนะ
โอ้ไม่มีตัวช่วย
คือตัวนี้มันดีแหละความสามารถซับดีแต่แม่งควรจะมีแค่ตัวเดียวในเกมอะ เหมือนที่คิวว่ามันไม่มันไม่ควรมีหลายตัว
อ๋อพี่เพื่อนเขาวางตรงนี้
หยัง ตรงไหน
ไอไอตรงไอตรงเวลาเดินออกจากหน้าโดมอ่ะ
อ่า
แล้วเราสมมติหันมาก็เด้งวู้ออกไปเลยอ่ะ
อ๋อ ดีดพอดีเลยเหรอ
ใช่
ปัญโยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพี่ช่วยก็ได้นะพี่อยู่ไกลร้านอยู่ไหนโดม
อยู่หน้าโดม
นั่นไงว่าละเดี๋ยวพี่ช่วยให้ใกล้อยู่ ไกลอยู่ไกลอยู่ เพื่อนมันวิ่งไปจะไปวะเพื่อนมันจะไป
นั่นคือพี่เหรอ นี่คือพี่เหรอคนที่วิ่งไปเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนมันจะบินแล้วน่ะ เหินฟ้าบินได้ ไปสิจะเข้าเฟส ไม่ไปอ่ะ
รอหนูโดดไปว่ะ
ไม่ไปอ่ะไปมาไป แหม มาแล้วเพื่อน
ตัวอะไรไปสี่สาม
ทันเฟสเออทันเฟสครับทันเฟสครับมาดิครับ
เด็กช่วยงั้น
โอเคถ่ายเรียบร้อยมันไปไล่คนเดิมครับ
โอเคพี่น้อง
โรงพยาบาลมีหรอวะ
จุกอินฟรี โรงพยาบาลไม่มีห้องวี
ได้ จุกอินฟรีงั้นเดี๋ยวไปนู้น จะไปฮิวจะไปฮิวจะไปฮิวอุ้ยเพื่อนโดนอ่ะ เพื่อนมาฮิวหน่อยดู ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย เอาไม่ฮิวด้วย เดี๋ยวเรารอช่วยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปกดต่อ มันจะวางตรงไหนนี่แหละ ฉันมาแล้วเอาเหินฟ้าไม่ได้ปล่อยให้
ตั้งใจดอรหัสว่ะเอาว่ะ
เออว่ะ
ออกแสดงว่าเพื่อนจะช่วยโอเค
ฟิปเอาไว้เหินฟ้านะ ยูมี
Okay.
thank you thank you bro
บอกให้หนูตั้งใจเขาบอกให้หนูตั้งใจ
ใช่ ตั้งใจนะตั้งใจเดี๋ยวฉันจะช่วยเขาเองนะ
ว้าว
ไปเจ้านายอีฟแกไปปั่นที่อื่นเลยฉันจะปั่นเครื่องนี้ไปเลยไป
อะไรวะ
ไปเลยฉันจะยึดเครื่องแก ไป <laughs> สวย เฮ้ยเราไม่มีไถด้วยนะช่วยเพื่อนอะฮัลโหล
อืมเอามาจู้มั้งพี่
เอ้ย นึกว่ามี try มี try ขายเครื่องหนึ่งอะรัน
อืมไม่มีอ่ะ มีเครื่องข้างของพี่อ่ะข้างๆเอง
น่าจะขาดเครื่องหนึ่งหรือขาดสองเครื่องวะเนี่ย
เครื่องเดียวเพราะว่าหนูปั่นอยู่ไง
ห้าสิบแล้ว จะมาหรือเปล่าเจ้ากวางน้อยเฮ้ยรอบนี้ไม่ใช่ mobie first blood แล้วเว้ย
เฮ้ย เขาเดินไปทางเครื่องพี่เบิร์ดอ่ะ
มันรู้ว่าเครื่องสั่นเยอะเออ
พี่เบิร์ด
เก้าสิบแล้วรัน
เดี๋ยวเราไปซ้
วู้มันมันแซ่ไปแล้วมันแซ่ไปแล้วมันแซ่ไปแล้ว พ่อแม่ระวังพ่อแม่ระวังพ่อแม่ระวัง
ำไม่ไม่ไม่
ระวังนะพ่อแม่นะมันมาแล้วนะ
เออเขาไม่เอาน้องหรอกเขาเอาพี่
เฮ้ยมันทำอะไรวะมันทำโอ๊ยบังปิเปอร์ โอ้โหวางกับดักไปแล้วอยู่บ่ได้แล้วคอยคอยสิอยู่บ่ได้แล้วมีกับดักเด้อ
มี กับดัก เขาไม่เอาหนูหรอกเขาไม่เอาหนูหรอก
มันจะเอาพี่นี่แหละ มันจะเอาพี่โอ้ my god โอ้ my god
ไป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 
ไปแล้วอยู่บ่ได้แล้ว เบ็ดเบ็ดอยู่ไหนวะบ้านเล็กเหรอ
มันเล็กมันเล็กเข้าโรงพยาบาล
โอเคโอเคโอเค มาตามโรงพยาบาลมาตามโรงพยาบาล
มันอยู่มัน
ก็มาสิเจ้ากวางป่าเจ้ากวางบ้าเอ้ย มันดึงแส้มันดึงแส้มันดึงแส้ โซ่แส้กุญแจมืออย่างนั้นเหรอเฮ้ยเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด เหมือนจะหลุดโอ้ไม่หลุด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 บนแหมเรียบร้อย
สวย
เหลือเครื่องนึงเหลือเครื่องนึง
เพื่อนปั่นอยู่พี่ครบแล้วอ่ะเครื่อง
ครบแล้วเหรอ
ใช่
มันขาดสองเครื่องแล้วตอนเนี้ย
เขาก็มีเครื่องพี่กับเครื่องเพื่อนไง
อ๋อเครื่องพี่ เออเออใช่ใช่ใช่เมาเมาฉันเมาไปหน่อยฉันขออภัยด้วยนะ
แต่เคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ
โอ้ยไม่ต้องมึงไม่ต้องช่วยกูมึงไม่มีไทย รันระวังรัน
อะไรอะไรดึงอะไรเก้าเก้า
เท่าไหร่เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละเก้าเก้าโอเค เดี๋ยวพี่จะไปเลยนะพี่จะไปอยู่ตรงนี้ละ
ใช่พี่
Help me thank you โบ
ไปจุดเครื่องแล้วอะไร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 รู้ใช่ไหมล่ะเราจะ
thank you โบไปแล้วฉันจะบิน ไป ฟู
เออตีไปดิ
ลานประตูบ้านบ้านใหญ่เด้อโดมเด้อโดมเด้อ
ครับ
เอาแล้วโซลันโดนแล้วแย่แล้ว
โอ๊ยติดกับดัก <laughs> อะไรมันดูดกับดักไปเฉยเลยเขาไม่เอาน้องอ่ะเขาไม่เอาคนอื่น
มันโลภมันโลภไอ้นี่มันโลภ
น้องล้มอยู่ตรงโดมอ่ะ
โอ้ยมันโลภแล้วมันได้ด้วย มีเทวะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ พี่มาช่วยด้วย
Where are you โอเคโอเคโอเคได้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 
ด้านหลัง อยู่ที่เลย
ได้เลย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 
พี่ว่า
พี่มาแล้ว พี่มาแล้วโซเอ้ยมันยังใช้พิปเปอร์อยู่เลย
ตึง
เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยพี่
โอ้โหทำไมเจ้าหิวช้าจังเลยนะมานี่
โอ้ ยโดนเพิ่งโดนตีครั้งเดียวนะเนี่ย
อืด อืด อืด
อันนี้อ่านไม่ออกอ่ะ อันนี้อ่านไม่ออกไม่เคยเห็น
เราคงช่วยเขาไม่ได้อะนะเฮ้ยพ่อมาหลานพ่อมาตาแดงด้วย
เขาจะดึงอะไรวะน่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ฉีกนะพี่ฉีกนะถ้างั้นอะ
ฉีกไปเลยน้องอ้อมมาช่วยเพื่อนงั้นอ่ะ
ได้เหรอ
ได้น้องเก่งพอ
เอาเรื่องอย่างวะ
ว่ะ
ท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่ท่ออยู่ตรงพระแม่
สุดจ้าบอ่ะ
สุดจ้าบก็มา เฮ้ยเดี๋ยวพี่หาของไปซ่อมให้ไม่ต้องห่วง
ได้
แต่ประตูเปิดบานเดียวนะ
เอ๋ยอย่าไปหยองดิพี่
เออไม่ใช่หมูอย่ามาหยองมีแต่น้ำหอย ได้น้ำหอยมาหนึ่งอัน เฮ้ยมันหายนะน่าจะกลับไปครับ
เอ้ยอย่าไปหยอง
ตามันมีดวงตามีดวงตา
เอ๋ย
ตาแดงมันจะหมดแล้วครับมาเลยมาเลย
อยู่ตรงน้องนี่แหละอยู่ตรงน้องนี่แหละใครที่จะไม่รู้อยู่ตรงน้องนี่แหละเอ๋
เวโอเค อือเฟสแรกเฟสแรกเฮ้ยประตูฝั่งนู้นเพื่อนเปิดปะรัน
ไม่เปิดค่ะเขาวิ่งไปฝั่งพี่เลยหนูรอให้
หายแล้วชิบหายแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวพี่โยนไอรอนแดนให้นะ
Okay.
มันเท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 
ครับ
เฮ้ยพี่วางไอตัวร่อนอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ มาแล้วโซรันเราต้องรอด
มีปีเปอร์
ดูดูเงาเงาเพื่อนเป็นไงบ้างเงาเพื่อนเงาเพื่อน
เอาเพื่อนอยู่บนโรงพยาบาลพี่เขารอรอดออกประตู
รันนี่ไอรอนแดน
เอาเป็นงาบ
ไอ
ได้เวลาเปิดประตู
จะเปิดอันนี้จริงเหรออ้าว hunter ยอมเพ hunter ยอมเพ
อ้าวโอเคไม่ต้องเปิดแล้วพี่
hunter ยอมเพ ยูฮูสวยงาม
เออจิมมี่ฉลองชัยชนะ
แน่ไง จิมมี่ยังบอกว่าสวยงามมากๆเลยครับพี่น้องครับ
เออสุดจ้าบสุดจ้าบ